สะท้อนเงาในทีวีเห็นว่ามีผู้ชายนั่งอยู่บนเตียง ทุกคนก็หันตามไปดู ว่า เกิดอะไรขึ้นตรงเตียงนั้น ปรากฏว่าที่ทุกคนเห็นคือ เตียงยุบเป็นรูปก้นเลยนะ แต่ไม่เห็นตัวตน สวัสดีครับ เบิร์ดนะครับผม เบิร์ดพาหลอนครับ ใครเปิดคลิปมาเจอผมเจอคลิปนี้เป็นครั้งแรกบ้างครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ให้โอกาส ในการเล่าเรื่องผีของผมสำหรับช่องที่ยังไม่ได้มีคนติดตามเยอะ ผมต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามารับชม คลิปของผมนะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณมากๆเลย วันนี้ผมมีเรื่องมาเล่าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับ โรงแรมในหาดจอมเทียนครับ จังหวัดชลบุรี มีผู้หญิงท่านหนึ่งเขาได้เล่าในพันทิป ผมไปอ่านมาเจอในพันทิปครับ เรื่องนี้น่ากลัวสำหรับผมแล้วผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่าน่ากลัวนะครับ เป็นเกี่ยวกับ แก๊งเพื่อนของเขาไปทำกิจกรรมที่โรงแรมแห่งนี้ และได้พบเจอกับสิ่งที่ ไม่ควรจะเจอในโรงแรม ถ้าพร้อมแล้วก่อนไปฟังคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ มีผู้หญิงท่านหนึ่งเขา ได้ถ่ายทอดเรื่องราวของเขาลงในเว็บพันทิปนะครับ เขาไม่ได้บอกชื่อตัวเองเขาจะให้ตัวเขาจะแทนตัวเขาว่าดิฉัน แต่ผม จะตั้งชื่อให้เขาเป็นคุณแซนละกันนะครับ จะได้ดูเหมือนมีตัวตนหน่อย แต่เป็นคุณแซนเป็นนามสมมุตินะครับ เป็นนามสมมุตินะ คุณแซนย้อนกลับไป 6-7 ปี ตอนนั้นเขาอยู่ม.ปลาย คุณแซนเขามีเพื่อนอีก3คน ชื่อ แมว ชื่อกระรอก ชื่อคุณเต่า เป็นชื่อสมมุติที่เขาสมมุติขึ้นมาเองหมดเลยครับ3คนนี้ก็จะเป็นเพื่อนกัน4คนรวมตัวคุณแซนด้วย เขาจะสนิทกับอาจารย์ท่านหนึ่ง ในโรงเรียน ซึ่งอาจารย์ท่านนี้เป็นอาจารย์ จัดกิจกรรมอย่างเงี้ยครับ มีกิจกรรมที่ไหนก็จะเอา4คนนี้ไปแสดงกิจกรรมด้วย แต่ไม่ได้บอกครับว่ากิจกรรมอะไร แล้วมีอยู่วันหนึ่ง ทางโรงแรมจังหวัดชลบุรีในหาดจอมเทียนเนี่ยแหละครับ ติดต่อมาหาอาจารย์เพื่อที่จะไปจัดกิจกรรมในโรงแรมนั้น อาจารย์ก็รวมตัวเด็ก8คน ใน8คนนั้นก็จะมีคุณแซน คุณแมวกระรอก แล้วก็คุณเต่า4คนนี้เลย และอีก4คนเป็นเพื่อนผู้ชาย รวมกันไปโรงแรมเนี้ย รวมอาจารย์ด้วยเป็น9คนนะครับ ทุกคนก็ไปถึงโรงแรม เป็นโรงแรมที่อยู่ในหาดจอมเทียน คุณแซนก็ search ไป search หา ว่าเป็นโรงแรมมีประวัติไหม ปรากฏว่าโรงแรมนี้มีประวัติครับ เคยถูกไฟไหม้และก็เคยมีคนเจอ เรื่องราวลี้ลับในโรงแรมนี้ด้วยพอไปถึงโรงแรมสิ่งแรกที่คุณแซนทำคือก่อนจะเข้าห้องคุณแซนเคาะประตู เหมือนที่พวกเรารู้กันดีครับถ้าฟังเรื่องราวเรื่องผีถ้าจะไปพักที่ไหนก่อนเข้าห้องครั้งแรกต้องเคาะประตูแต่พอเข้าไปคุณแซนรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ความรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ผมว่าในความรู้สึกส่วนตัวผมคิดว่าคุณแซนตอนนั้นน่าจะคิดไปเองแต่ไม่เป็นไรมี2เตียงนะครับมี2เตียงสำหรับผู้ชาย4คนแล้วก็ผู้หญิง4คนนอนรวมกันเลยครับอาจารย์อยู่อีกห้องหนึ่งเก็บของกันเสร็จเรียบร้อยก็ไปเล่นน้ำทะเลกันครับเพราะงานมีพรุ่งนี้ก็ไปเล่นน้ำทะเลกันจนตก มืด ก็กลับมาอาบน้ำ คิวแรกคือ4คนผู้หญิงครับได้มาอาบน้ำก่อนในโรงแรมคุณแซนบอกว่าแมวเป็นคนแรกที่เข้าไปอาบน้ำก่อน ในห้องน้ำ ซึ่งมีคุณกระรอก แปรงฟันอยู่ข้างนอก คุณแซนบอกว่าเขาอะตัวเขาเองอะเป็นคนที่ขี้แกล้งเป็นคนขี้เล่นขี้แกล้งเพื่อนอะไรเงี้ยเขาก็ไปปิดเปิดไฟ ในห้องน้ำแกล้งแมวก็ปิดไปปิดเปิดปิดเปิดอยู่5ครั้ง แต่ครั้งสุดท้ายอ่ะเขาปิดนานหน่อยนับได้ประมาณ 5-6 วิอะครับปิดนานหน่อย แล้วก็เปิดพอเปิดได้เท่านั้นแหละ เสียงแมวจากข้างในอ่ะกรี๊ด กรี๊ดดังลั่นเลย แซนกับกระรอกที่อยู่ตรงนั้นอ่ะ ตกใจก็เลยเคาะประตูเรียก แมวเกิดอะไรขึ้นแมวเกิดอะไรขึ้นเหมือนแมวก็มาเปิดประตูแล้วก็นั่ง เหมือนแบบว่าไม่มีแรงหมดแรงต้องบอกก่อนว่าแมวอ่ะเป็นคนมี sixth sense แมวเล่าให้ฟังว่าตอนที่ปิดไฟครั้งสุดท้ายอ่ะเรารู้สึกว่าเหมือนมีผู้หญิงอ่ะผมยาวๆอ่ะ มาอยู่ตรงหน้าเรามันเห็นชัดมากเพราะว่ามันใกล้หน้าเราแล้วไฟก็ติดขึ้น และทุกสิ่งทุกอย่างมันก็หายไปเขาก็เลยตกใจคุณแซนก็เลยขอโทษเพื่อนคุณแซนบอกว่าโดนเพื่อนด่าว่าเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยคุณแซนก็โดนไปพอหลังจากนั้นน่ะเพื่อนผู้ชายอ่ะก็เข้ามา4คนเลยก็เข้ามาก็มีคุณแดง เขาเข้าไปในห้องน้ำก่อนโดยที่ไม่รู้เลยนะไม่รู้เรื่องเลยว่าเกิดอะไรขึ้นไม่ได้ถามอะไรก็เดินเข้าไปห้องน้ำเพื่อที่จะไปอาบน้ำคุณแซนเห็นว่าอยู่ๆคุณแดงเนี่ยเดินออกมาจากห้องน้ำหน้าตาแบบซีดเลยหน้าแบบนิ่งๆเหมือนเจออะไรมา เพราะว่าปกติอ่ะเจ้าแดงเนี่ย จะเป็นคนขี้เล่น จะไม่ใช่เป็นคนแบบเนี้ยดูผิดปกติ แซนก็เลยถามว่าแดงเป็นไรอ่ะคุณแดงได้เล่าให้ฟังว่าบอกว่าช่วงที่กำลังแบบ อยู่ในห้องน้ำอ่ะ จะอาบน้ำเตรียมตัวจะอาบน้ำ กระจกในห้องน้ำอ่ะมันเป็น3เลน ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นในห้องน้ำทำไมถึงทำแบบนั้นคุณแดงบอกว่า มองซ้ายทีขวาทีกระจกอ่ะซ้ายขวามองไปมองมาอยู่ๆเงาในกระจกอ่ะไม่หันตาม และก็ช่วงแป๊บเดียวอ่ะ เขามองเห็นชายแก่ยืนอยู่ในกระจก และมองแบบโกรธมากมองเหมือนโกรธอ่ะ เขาตกใจเขาก็เลยรีบเดินออกไปยังไม่ได้อาบน้ำเลยก็เลยเนี่ยไปนั่งเล่าให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆทั้ง8คนก็กลัวแล้วคราวนี้ เริ่มกลัวแล้วประมาณเวลาได้ประมาณตอนนั้นประมาณ 2-3 ทุ่มครับ ไม่ดึกด้วยก็มีอยู่คนหนึ่งแนะนำว่าเฮ้ยพวกเราเราเข้าไปขอโทษเขากันไหมเราเข้าไปขอขมากันไหมในห้องน้ำอ่ะทุกคนก็โอเครวมตัวกันไป8คนไปนั่งในห้องน้ำไปเหมือนไหว้โถชักโครกอ่ะเหมือนว่าตอนนั้น ให้ทำอะไรก็ทำอะครับคนกลัว ถ้านึกถึงตอนนี้ก็รู้สึกว่า มันดูน่าตลกอ่ะไปนั่งไหว้ชักโครกแต่ คุณแซนบอกว่าในช่วงเวลานั้นมันน่ากลัวมาก มันเครียด ทุกคนก็ไหว้เสร็จแล้วก็กลับออกมาจากห้องน้ำก็มานั่งคุยกัน แมวพูดกับกระรอกว่า กระรอกกระรอกเธอเห็นอะไรหรือเปล่า กระรอกบอกไม่เห็น แมวเห็นอะไรอะ แมวอีกแล้ว แมวบอกว่า ช่วงที่เราก้มกราบกันอะ แมวเห็นเหมือนมีขาคนอะนั่งอยู่ตรงชักโครก ทุกคนแบบว่ากลัวแบบสุดขีดแล้ว ร้องไห้ เพื่อนๆผู้หญิงคือร้องไห้กันหมดแล้วและช่วงระหว่างนั้นอ่ะ แมวอ่ะ ลุกขึ้นมา แล้วเดินเข้ามาหาคุณแซนแล้วบอกว่า แซน เขามาลูบหลังเองอ่ะคุณแซนสติเสียเลยนะแบบเหมือนแบบก้มหน้าก้มตาแบบกลัว คือแบบหลอนนะช่วงระหว่างที่กำลังปลอบคุณแซนอ่ะ เพื่อนอ่ะเขามองสะท้อนเงาในทีวีอ่ะเห็นว่ามีผู้ชายอ่ะนั่งอยู่บนเตียง ทุกคนก็หันตามไปดู ว่า เกิดอะไรขึ้นตรงเตียงนั้นปรากฏว่าที่ทุกคนเห็นคือ เตียงยุบเป็นรูปก้นเลยนะ แต่ไม่เห็นตัวตนคุณแซนบอกว่า นี่คือครั้งแรกของการเจอผีเลยไม่เห็นเป็นตัวเป็นตนแต่เห็นแบบเนี้ยหลอนไม่ใช่เล่นเลยทุกคนก็ตื่นตระหนกกันมากแต่ไม่กล้าที่จะไปหาอาจารย์ เขาก็เกรงใจอาจารย์ทุกคนก็พยายามควบคุมสติ และก็แยกย้ายกันไปนอนครับแต่ไม่ไปนอนเตียงนั้นแหละรวมตัวกันนอนเตียงนี้แหละใครหลับไม่หลับไม่รู้แต่คุณแซนหลับคุณแซนเล่าว่าเขาหลับไปและเขาก็ได้ตื่นขึ้นมาทำกิจกรรมตอนเช้ากับเพื่อนๆตามปกติ จนถึงตอนเย็น ทุกคนก็มานั่งคิดกันว่าคืนนี้เราจะโดนกันไหมอ่ะ คืนนี้เราจะเจอเรื่องราวไหมปรากฏว่า คืนที่สองนอนไปไม่เจออะไรครับทุกคนนอนหลับสบาย ก็สันนิษฐานเลยได้ว่าเขาจะให้อภัยพวกเราแล้วอะไรแบบนี้ จนถึงตอนเช้าก็กลับบ้านครับหลังจากนั้นก็ไม่เจออะไรเตรียมตัวขึ้นรถกลับไปกทม. แต่เพื่อนซี้ของเขาอีก3คนแมวกระรอกเต่าค้างคาใจเฮ้ยเรารู้สึกไม่สบายใจเลยอะมันเหมือนยังมีอะไรค้างคาใจอยู่ เราไปทำบุญกันไหม ก็ตกลงกัน4คนเนี้ยไปทำบุญกัน วัดใกล้ๆเนี่ยแหละครับ พอไปซื้อสังฆทานเสร็จก็เตรียมตัวที่จะไปถวายในโบสถ์ พระที่อยู่ในโบสถ์อ่ะ เหมือนเขา มองผ่านหลังพวกเขา4คนไป แล้วเขาก็เหมือนแบบตกใจตกใจหน่อยนะแต่พระจะไม่แสดงอาการมากแต่รู้ว่ารู้สึกแปลกๆไปอ่ะ พวกเราก็เข้าไปนั่งเตรียมตัวถวายสังฆทาน พระก็พูดว่า พวกโยมตั้งใจอุทิศส่วนกุศลให้กับคนตายนะคุณแซนก็บอกว่ามองกันเลิกลักเลิกลักเลยว่าพระพูดอะไร โอเคก็ทุกอย่างก็ ถวายสังฆทานไปตามปกติจนออกมาข้างนอก แมวบอกว่า เธอเราเห็นน่ะ ก่อนที่เราจะเข้าโบสถ์อ่ะ แมวอ่ะเห็นว่ามีผู้ชายคนนั้นน่ะมารออยู่หน้าโบสถ์เข้าโบสถ์ไม่ได้แต่มายืนอยู่หน้าโบสถ์แสดงว่าพระก็ต้องเห็นเหมือนกันแน่ๆเลย แต่พระก็คงพูดอะไรมากไม่ได้ ตามมาถึงโบสถ์เลยครับตามมาถึงกรุงเทพเลย แต่หลังจากที่เขาทำบุญกันไปแล้วอ่ะ เรื่องราวของชายคนนี้ก็ไม่เจออีกเลยนะครับแสดงว่าเขาก็คงมารับส่วนบุญแล้วก็ ไปสู่สุคติอะครับ คุณแซนว่าอย่างนั้น เรื่องราวก็จบครับผมทุกคนเป็นเรื่องราว โรงแรมในหาดจอมเทียนครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคน คอมเมนต์มาติชมรายการได้เลยนะครับก่อนออกไปอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์ด้วย ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณและเป็นเกียรติมากๆที่ ทำให้ยอดวิวของผมขึ้น มากน้อยไม่สำคัญครับสำคัญที่ทุกคนมาให้โอกาสผมในการ เล่าเรื่องผีครับขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ